ไอ้เต้าน่ารักเธออย่าเพิ่งทำเกินไปน่ารักอย่างเธอแล้วจะไปหา ขอไอจีฟอหน่อยฉันว่ามันคงไม่เกินใจตอนนอนแบบเธอฉันว่าไม่มีใครขายตอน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  ตอนตอนตอนน่ารักแบบเธอฉันว่าไม่มีใครขาย
คำจำกัดความที่ว่า ไอ้เต้าน่ารัก
อุ้ยโอ้โหรู้เลย
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัศนีหมายเลขหนึ่งครับ นี่คือโฉมหน้าของปรัศนีหมายเลขหนึ่งของคุณทั้งคู่คุณตูมตามคุณแนทเห็นหน้าเขาครั้งแรกคิดว่าอายุเท่าไหร่ครับ
โหเด็กสมัยนี้แบบโตเร็วด้วยนะ ผมว่า12ไหมครับ
12ตอบครั้งแรก12ปี มาที่สายสืบของเราดีกว่า
ดังมาก
ดังมาก
คนคนนี้เป็นแรปเปอร์เด็กชื่อดังนะคะแอร์ทายเลยแอร์ว่า12อาจจะน้อยไปนิดนึง15ค่ะ
โอ้
15
เราเดาจากหลานเรานะ คือเขามีความใกล้เคียงกับหลานเราคนเล็ก13
ประมาณเด็กกี้บอก13
ประมาณนี้
แบบจบๆเลยนะ
จบเลย
เพราะว่านี่คือเคยชวนเขา feat เพลงด้วย แล้วเคยเห็นเขาเล่นคอนเสิร์ตตามผับเนี่ย ถ้าเอาเด็กเข้าไปเนี่ยก็คือมันต้อง18ขึ้น19
โอ้โห มอริสล่ะ
โอ้พวกคุณก็ตอบไปเรื่อย น้องเขาแบบถ้าฟังเพลงเขาเสียงน้องเขายังไม่แตก เพราะฉะนั้นอายุน่ะไม่น่าเกินเลข15
ฉันเงียบ
14ครับ
ครับ
คุณตูมตามคุณแนทคุณมี5ตัวช่วยเพลงคนดังโคสอัพความทรงจำและเหตุการณ์จะใช้ตัวช่วยไหนสำหรับปรัศนีท่านแรกไหมครับ
เอาเพลงแล้วกันครับ
เลือกใช้ตัวช่วยเพลงเอาละมาฟังเพลงนี้กันครับเพลงน้ำเต็มแก้วของคุณดาเอนโดฟินนะครับเอาละเพลงนี้ถูกเผยแพร่มาในปีเดียวกันกับที่ปรัศนีท่านนี้เกิดครับ15วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่12ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
มัธยมอ่ะเพลงเนี่ย
15วินาที15วินาทีถ้าจะเปลี่ยน
อ๋อไม่เปลี่ยนครับ
เมื่อกี้พี่12นะ
เอาเปลี่ยนจาก12ปีเป็น
13ค่ะ
13ขึ้นมา1ปี ทำไมอ่ะมันจำอะไร
นับช่วงเวลาของเพลงนั้นพอดีแล้วก็ย้อนไปตอนนั้นผมก็อยู่ประมาณสักม.4
อ๋อเปลี่ยนจาก12ปีมาเป็น13ปีมาลุ้นกันครับตอบถูกเป๊ะๆโบนัส 5,000 บาทแต่ถ้าตอบผิดนะครับโดนหักปีละ 7,000 บาทครับ ปรัศนีหมายเลข1ครับคุณอายุ13ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่มารู้จักกับสไปร์ดีกว่านะครับสไปร์ไอ้เต้าน่ารักนี่คืออะไร
ไอ้เต้าก็เป็นแบบว่าเวลาผมโพสต์เฟซอะไรแบบนี้ครับก็มีน้องๆมาคอมเมนต์ว่าแบบไอ้เต้าไปอะไรแบบนี้ก็เลยเอามาทำเพลง
ไอ้เต้าไป เอามาทำเพลงแล้วจริงๆเราเริ่มต้นร้องเพลงมาจากเพลงแนวไหน
ครับ เพลงเริ่มจากลูกทุ่งมาก่อนครับ
สไปร์ร้องลูกทุ่งมาก่อน
ใช่ครับเพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่มีแบบแข่งแรปอะไรแบบนี้ครับตอนผมเด็กๆ12 11แล้วนะก็เลยเริ่มร้องลูกทุ่งมาก่อน
แนวของการแรปของสไปร์นี่คือเป็นแบบไหนยังไง
เป็นเมโลดี้ ผสมแรปแล้วก็ลูกทุ่งครับ
เอา3อย่างมาผสมกันเลย
ใช่ครับ
ความสามารถอื่นของสไปร์ก็สามารถแต่งเพลงได้ด้วยเขียนเพลงได้ด้วย
ใช่ครับเขียนเพลงเองครับ
แต่งเพลงมากี่เพลงแนวไหนบ้าง
ก็มีส่วนมากจะทำทุกแนวครับแล้วก็ลอง ลงไปเรื่อยๆคนฟังก็ฟังไม่ฟังก็
มันก็ใช่ไหมฟังก็ฟังอะไรอย่างเงี้ยอีกหน่อยศิลปินอย่างคุณแจ็คเฉลิมพลนี่มาขอแบบ featuring ด้วยได้ไหม
ก็ได้ครับผม
ผมเคยไม่คือเคยไดเรกไปหาเขาเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วเขาว่าไง
เขาก็หายไปยาวเลยครับ
ทุกวันนี้ยังไม่ตอบเลย
ตอบแต่เขายังไม่พร้อมน้องก็มีเพลงใหม่เยอะดาวดึงอะไรเงี้ย
วันนี้มารายการเราโชว์ซะหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะไปฟังเพลงเพราะๆจากสไปร์กันเลย
ไอ้เต้าน่ารักเธออย่าเพิ่งทำเกินไปน่ารักอย่างเธอแล้วจะไปหาที่ไหนขอไอจีฟอหน่อยฉันว่ามันคงไม่เกินใจตอนนอนแบบเธอฉันว่าไม่มีใครขายตาโอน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 น่ารักแบบเธอฉันว่าไม่มีใครขาย ไม่มีใครคล้ายน่ารักแบบเธอจะที่ไหนล่ะเดินผ่านที่นี่ใจหายข่าวมวยแบบเธอจะที่ไหนอีกคลั่งรักแปลว่าอยากจะทักเธอข่าวมวยเหล็กดัดไม่เคยจะพบเจอ หุ่นเธอนี่โอมากทำฉันแทบโคม่า เธอน่ารักสดใสซะเหลือเกินยอมให้เธอหลอกจนจะไม่เหลือเงินเรื่องจีบสาวเขาบอกว่าโชคโชนเธอน่ารักจริงนะไอ้เต่าน่ารักเธออย่าเพิ่งทำเกินไปน่ารักอย่างเธอแล้วจะไปหา ขอไอจีฟอหน่อยฉันว่ามันคงไม่เกินใจตอนนอนแบบเธอฉันว่าไม่มีใครขายตอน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 น่ารักแบบเธอฉันว่าไม่มีใครขาย ฉันไม่เจ้าชู้หรอก ชอบเธอตอนแต่ TikTok อะ ไม่อยากให้เรื่องเราพลิกล็อกหรือฉันคิดไปเองเธออาจจะไม่คิดหรอกเธอน่ารักไม่มีคำอธิบายฉันไม่ต้องมัวมาอภิปรา ถ้าเตาเป็นแพ้จะทายาเธอช่วยหลบหน่อยเพราะความสวยมันแทงตา เธออยู่ที่ไหนฉันจะไปหาก่อนเธอไม่ต้องกลัวจะไม่ดูขาอ่อนถ้าผู้ชายมันเยอะเกินบอกมันไปเลยว่าไอ้เต่าน่ารักเธออย่าเพิ่งทำเกินไปน่ารักอย่างเธอแล้วจะไปหา ขอไอจีฟอหน่อยฉันว่ามันคงไม่เกินใจตอนนอนแบบเธอฉันว่าไม่มีใครขายตะโอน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 น่ารักแบบเธอฉันว่าไม่มีใครขาย ขอบคุณครับ
โอ้โห โอ้โหนี่ลีลาแรปของสไปร์เลยนะครับนี่คือชื่อเพลง
ไอ้เต่าครับ
แล้วตอนนี้มีผลงานใหม่ๆออกมาแล้วด้วย
นี่ครับ
ชื่อเพลง
ดาวดึง
ดาวดึง
ครับ
ติดตามได้ที่
ได้ที่ YouTube Hype 10 Official ครับผม
เอาล่ะวันนี้ขอบคุณสไปร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.